สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มฟูรินะกันนะครับทุกคนหลังจากรอมานานเนิ่นนานนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมหลุด rate รอบที่สองเพชรไม่พอนะครับทุกคน <laughs> คือแบบ แต่ว่ารอบนี้คือ มันมีโอกาสหลุด1/99%เพราะว่าผมสุ่มจิตาริไปแล้ว แล้วก็ ดันไปสุ่มเทพไฟเทพไฟออกคือแบบการันตีลอยไปแล้วนะทุกคนนะ มาครั้งนี้ก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับทุกคนส่วนเสียงนะครับ คือผมอัดไปในตอนสุ่มแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเสียงมันเบานะครับทุกคน แต่แบบ มาพากแทนนะครับ มา ได้กันเลยมีทั้งหมด 28บวก10ก็ มี 40กว่าโลนะครับทุกคนผมสุ่มดองไว้แล้วประมาณ 40 โลนะครับ ตอนนี้ก็มี 40 โลก็การันตีนะครับทุกคนแต่ไม่รู้ว่าน้องจะออกหรือเปล่า สุ่มกันเลยโลที่ 50นี่ม่วงมาเชียว โลที่ 60 ไปกันต่อ โลที่ 70 จะออกหรือเปล่า หรือว่าจะหลุดไป 80นะม่วง โอ้ยบอกเลยอย่างลึกรอบนี้ 80 โล แค่ทุกคนโลที่ 80 ทองมาแล้ว แต่ไม่รู้จะออกไหมนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสหลุดหลุดร้อยเลยแหละ เพราะว่ามอวิก้าเอาการันตีไปแล้วนะครับทุกคน ลุ้นลุ้นมากตอนสุ่มลุ้นมาก เฮ้ยตัวละครโอ้โหเกือบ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 สี่ดาวสี่ดาวยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนมาแล้วว่าฟูริ ออกแล้ว เอ้ย รอมาเนิ่นนานในที่สุดเราก็ได้ฟูรินะมาแล้วนะครับทุกคน ได้แล้ว เทสตัวอาวุธ10โล ได้อะไรเอ่ย ออกไหมไม่ม่วง ใครสุ่มกันเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนนะขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย